สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะไปสุ่มทีมไต่แรงค์ อี พี สามนะครับ ผมก็จะสุ่มทีมจนกว่าจะขึ้นแกรนด์มาสเตอร์เลยนะครับทุกคน มาดูกันนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครกำลังมองหาร้านบริการเติมเกม ฟรีไฟ นะครับ ผมก็แนะนำเพจ Cookie Land Shop เลยนะครับ มีบริการเติมแบบทั้ง ยู ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี Pass เลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มาครับทุกคนเกมนี้ก็เจอเพื่อนเปิดไมค์นะครับ ขออนุญาตเน้นหน่อยก็แล้วกัน ขอแบบเน้นๆเลย
มีครับ
อีกไม่เกินสองคลิปผมก็จะขึ้นแรงค์แกนนะทุกคน ตั้งเป้าหมายไว้ไม่เกินสองคลิปน่าจะขึ้นแล้วแหละ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปก่อนขึ้นก็แล้วกัน แล้วคลิปหน้าก็เป็นคลิป
เยอะ
รีวิวปืนเล่นปืนอะไรดีอย่างเงี้ย แล้วคลิปต่อไปก็เป็นคลิปขึ้นแรงค์แกน ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน ติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจคอมเมนต์ด้วยนะครับ มา แล้วเพื่อนโดดละ จริงๆอ่ะผมอยากลงคลิปให้เยอะนะ แต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาผมนอนน้อยนะครับ เดี๋ยวต้องไปเรียนอ่ะ แล้วผมไม่ได้นอนเลยอ่ะ ไม่ใช่นอนน้อยอ่ะ ปกติผมนอนเช้าไงทุกคน แล้วมันต้องไปเรียนตอนเช้าอ่ะ นั่นแหละ ไม่ไหวเลยอ่ะ ไม่ได้นอนไปเรียน โอ้โห แย่จัด แต่ผมก็ไปหานอนตรง
มีตีเดียวตีเดียว
โรงอาหารมหาลัยนะ
เขา
ตื่นมาคนเต็ม
โดดฮอน
<laughs> แม่งเอ้ย
คนนึงเป็นแบบนี้เหรอ
หาที่เงียบจะตื่นมาเจอคนใช่ เขามานั่งทำงานกัน
เฮ้ยไผยิงไผยิงไอ้ที่ยิง
ส่วนผมมานอน
ขึ้นเลยสั่น
มาก่อสามให้เพื่อนก่อน เผื่อใครยังไม่มี เอ้า ผมก็มีแล้วนี่หว่า สวย โทก้อน มา โคตรใช่ ผมดูไลฟ์เครื่องบินก่อน โอเค ผ่านทางนี้นะ เอ้า เพื่อนเจอคนแต่ผมไม่เจอดูดิ ผมก็เดินผ่านมาเหมือนกันแต่เพื่อนเจอ เอ้ย นี่ไง ข้างหน้านี่ใครเนี่ย ดาวป่ะน่ะ แต่เจ็บมากเลยนะ โอเค ดาว ผมว่าอยู่เมื่อกี้เหมือนโซเนียจะขึ้น
เออไอชินระวังระวังคนคนคน เดี๋ยวผมซ้ำให้
เจ็บนะ ซ้ำก่อน เอาเพื่อนทำไมลุกเองได้อะ ลุกได้ไงอะ มีเข็มชุบหรอ โอ้โห
เอา
มีเข็มชุบเฉยเลยทุกคน
เอา
ต้องดันละเพื่อนดาว เฮ้ย มีเหรียญ ชุบก่อน เอาดีเพื่อนนี่หว่า
อู้ จะได้
สวยครับ มีเข็มชุบหรือว่าตั้งชุบตัวเองวะทุกคนคนเมื่อกี้เนี่ยผมว่าตั้งชุบตัวเองแน่เลย เข็มชุบไม่น่ามีเร็วขนาดเนี้ย จะดวงดีไป
มันมีตัวอยู่ถึงถึง ไอทีเพื่อนไอทีมเพื่อนก็เอาโคตร
เฮ้ยข้างหน้าผมมีคนนะเนี่ย
เออแบ่งแบ่งกันเนี้ย damage สำหรับดูให้ดี
ข้างหน้าผมก็มี
โอ้ของคิวแล้วว่ามีแต่ดาบ
ข้างหน้าผมก็มีพี่ช่วยด้วย
ยิงหมดแล้ว
โอ้โหแดงแดง
อยู่ คุณมุ่งกูไปลาตีหนึ่ง
ดาเมจ
หมดแล้วหนึ่งตี้
กันเด็ก
เออ damage ศูนย์ damage ศูนย์แล้วมีคนดีดมีคนดีด
ใช่ครับพี่
ข้างหน้าข้างหน้า
มาแน่มาแน่ โหเจ็บมากพี่สวย
ได้ปะ
ล้างเข้าล้างเข้าไอทีโน
หลังมีหนึ่งครับ หลังมีหนึ่ง
ไปนู่นไอวอลก่อนหน่อยไอวอลก่อน
ไอ้ว่าผมหมดวะ เสียงไปน่ะ อยู่ไหนวะ
ห้องหลัง
ไม่อยากวิ่งมั่วด้วยเดี๋ยวตาย
ไอเบอร์ ดีละ
เสียงยิงขวามือนะครับอยู่ไหนอะ หาตัวไม่เจอไปดีกว่า นอกวง แต่เกมนี้ตึงนะครับทุกคนคนแทบไม่ลดเลย สี่สิบคนจะวงสองวงสามละวงสองบีบละ อยากเล่นสองควงอะ ขอเล่นสองควงก็แล้วกัน
พี่ดาเมจเท่าไหร่
มีคนมีคนมีคนบ้านเดียวบ้านเดียว
บ้าน L โอเคครับ
บนบ้านโตละไอพี่คนละโต
เจ็บหนึ่งครับเจ็บหนึ่งครับ
เอาแล้ว
หลายตัวเลยพี่น่าจะตี้อ่ะ
เพื่อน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 เบอร์หนึ่งอย่าหลบยุ่งนั้น
โอเคครับ มีเหรอผมไม่เห็นอะ
จอยจอยระวังบนเขาก็มี
ไอ้วะ
บนขวา
ผมชาร์จให้
บนเขาก็มี ไม่มีแล้ว
เจ็บหนึ่งทุกคนว่าผมจะดาววะ
โคก่อนบ่ว่ามันยิงศพบ่
ของหมดละ
วางมี มันมีกู ไปกู
ดาว
เออ
ขอดูเลย
เขาวงก่อนเขาวงก่อนวงสีแดง
ไปแล้วมีบะซิ่งอยู่ผมอะ
เย็น
ขออนุญาตกระบะซิ่งนะ
เข้ามาเลยอายุ มูครับแม่มูเฮ้ยมารับเนี่ย
มามาพี่มาพี่พี่ขึ้นมาดิพี่ พี่ก็ใจเย็นน้อยผมก็เพิ่งขึ้นมาเหมือนกันเอาไงพี่ทีมเลยเปล่าทีมเลยเปล่าเฮ้ย ขวามือมีคนลงอ่ะ
อุ้ยเจ้าคนคนตุ่ม
อ้าว
คนคนคน
เป็นงั้นไป อุ้ยเชี่ยเต็มเลย
เอาหัวเอาหัวหกสิบห้า
เต็มเลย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 
ไอพี่มาซอยเขาไหม
ไปตาย
เจ็บหนึ่งทุกคน ดาวหนึ่ง
มันขึ้นบ้านมองมอง
ไม่ดาวเจ็บมาก ดาว
เกินตึงเกินปี
ไม่ครับพี่ไม่ครับไม่ครับสองควงเบามากเลย
มันบ่แม่นอยู่ทางในนี่บ่
มันออก
อุ้ยเอาเราจริงก็ได้พี่
ไอ้ดินโทรก่อนอยู่พี่ไอ้ดินโทรก่อนแล้วเราบอกนี่นี่
เจ็บครับ ดาว
ไม่หนาวแล้ว
นักแข่งนี่หว่า
ดินแล้วเราบอกโทรก่อน
ตอนนี้บอกตู้สูบมีตัวหนึ่งเลยทีม มันยิงมูอยู่
โอเคครับ
ระวังมองตู้นี้ตัวนี้
โหแล้ววงไกลจัดอะผมบอกเลย
เอ็ดไป
แบบวิ่งหอบอะวงเนี้ย
เอาออกไปเอาไว้วะ
ศพนี่หว่านึกว่าคน ซ้ายมือมีนะพี่ยิงก่อนได้นะ
ไอ้พี่วิธีนี้ขอ
เห็นซ้ายมือตี้ไหมอะ น่าจะเคลียร์ก่อนนะผมว่าเดี๋ยวเราเล่นยากเข้าวงไปอะ
เอ้ยบ้านบ้านสุมีคนด้วยมันเรียนไปนี่
ผมเจอแล้วหนึ่งคน
เออกำลังไปเอากำลังไปเอา
ของหัวของหัวบ้านสุของหัว หัวขาวอ่ะหน้าเกียร์
ดาว
นอกนอกนอก
ไปครับสวย เกมนี้ตึงจัดเลยว่ะแต่เพื่อนเป็นงานนะ
ได้หนึ่งสี่
เมื่อมันคือมูมันได้บ่
บ้านชุบมีนะ
น่าจะชุบได้เพราะว่ามันดาว
มองข้างบนก่อนไม่มี
เจอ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 
ลงล่างได้นะพี่ลงล่างได้นะหรือว่าขึ้นบนได้หมดเลย
อยู่ใส่ใส่
โมแมนโมแมน
เฮ้ย
โอ้โหผม option เยอะจังวะ
ถ้าเอาไปที่ไหนวอ
โอ้ใช้ไงนี่ ทุกคนดูดิยาวจัดอะ
ข้างล่างมีตู้สูบบ่
ยาวเลยอะ
เนี่ย
ผมปล่อยก่อนอะไรปล่อยได้ปล่อยเลยแล้วกันงานนี้
ของตู้ของตู้
ปล่อยเลย
ว่าเกือบตาย
มาพี่มาผมมีเครื่องดีดนะ
เฮ้ยมันลงไหมลงไหม
เจอคนโดดไหม
แมงปืนนี่
ปืนแม่งจ่อไอ้วอแหงว่ะทีม
แม่ง
ร้อยนัดร้อยนัดร้อยนัด
เจ็บมากพี่จะดาว โคตรเจ็บ
ถอยมันหมดเลยเอ้ยเครื่องดีดแต่วงมีอยู่ครับวงเอ้ยอยู่ตั้งตั้งเครื่องดีด
ผมตั้งเองผมตั้งเองไงเนี่ย
ครับ
โหเจ็บมากพี่ดาวสวยครับ มา เอฟ วี ดี วาย แรงจัด
แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวโคบไก่ให้ ดาวสอง
ผมไม่กัน
สองเราดาวสอง
ผมไปชาร์จได้ก็แล้วกันนะพี่พี่เขาไปชาร์จละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงไปซอยอยู่ใจเย็นเด้อ เดี๋ยวจะไปดามซอย
ยาว
บ่มีเครื่องดีดว่ะ
ยังมีแต่ที่
เจ็บหนึ่งเพื่อน เฮ้ยหลังบ้านมีโอ้โหจบละ สวยครับโหผมโดนล่างเลยวะ นัวจัดเลย
หอมหอมหอม
สวยครับพี่ชุบหน่อยได้ไหมอ่ะ ชุบทันนะถ้าชุบ
หอมหอมหอม
พี่ มีใครชุบไหมอ่ะ โอเคครับเบอร์สี่ชุบอยู่โอเค
ซูมูแน่ซูมูแน่เฮ้ย เอ้ยมึงเรียนอะไร
หอมหอม
ผมพลาดนะไม่รู้ว่าหลังบ้านมี
หอมหอมพัน
โดนปาดหัวแตกเลย ขอบคุณมากครับ
ยังไม่ได้ประตูวาบอ่ะ ทันอยู่บ่
เพื่อนตึงจัดเลยเกมนี้เพื่อนเป็นงานมาก
ห้องก็มี
ลุยพี่
ตายแล้ว
โอเค ตรงนี้ไม่มีนะ
ห้องครับ ตาย
สวย
เฮ้ยห้องค่ะสแกนมาไหนวะ
ดาวครับ สวยมาก
เขามีคอยอ่ะ
โอเคเพื่อน
ไปเบิดทีม
เพื่อนมีเข็มชุบนะ
ไปไปที่เนี้ย
โอ้
อ๋อพี่
โหตาย
สวยครับ โห เกมนี้เดือดจัดเลยว่ะ
บวกสาม
และเพื่อนโคตรเป็นงานอะผมบอกเลย บวกสามเจ็ด เสียดายผมไม่ได้ชุบนะ ไม่มีคะแนนชุบ
เอาแบบทีเดียวนะ
โห สิบคิว แปดคิว หกคิว อย่างมันนะเพื่อน
กูขาดเลย
มาครับทุกคน เกมที่สอง เกมแรกเพื่อนแบกมากเลยนะ ตึงจัดเลย น้องชายยังแบก เฮ้ย ตามเบอร์สองดีกว่า ลงแง่แบบนี้ต้องตามหน่อย ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราไปเป็นเพื่อน <laughs> ขออนุญาตตามนะครับ เอ้ย ตามมาหมดเลย สวย แบบนี้ไหวนะ บอกเลย ข้างล่างผมหนึ่งคน สวย แบบนี้เกมซวย ปืนไม่มี โอเค เขาฟาร์มบ้านเขียว ขอฟาร์มก่อน โอ้โห ปืนไม่มี อะไรวะ อ๋อ ข้างบนเหรอ โห มีปืนสลิงซะด้วยรุ่นนี้ มีปืนสลิงไง ไม่โดนหัวอะ สวยเพื่อนเอาเลย เพื่อนก็มีปืนสลิง สวย สวย ผมก็ว่าหายไปไหนวะ อยู่ข้างบนนี่เอง เดี๋ยวผมไปสถานีซักซีต่อนะครับ น่าจะมีเหมือนกันนะ เมืองนี้ไม่น่าพลาด เมืองนี้น่าจะมี ลายเครื่องบิน โอ้โห โอ้ย มีแน่นอนลายเครื่องบินเนี่ย นี่ไง มีศพด้วยข้างหน้ามีคนด้วย เห็นผมบอกวะ ไม่น่าเห็นนะ เห็นปะนะ โอเค ไม่เห็น ดาวหนึ่ง โฟก้อนซะด้วย สวยจัด ข้างบนมาหนึ่งนะครับ น่าจะเพื่อนเขา โอ้โห โดดยากวะ ไปทางตรงดีกว่านะ เฮ้ย กับเพื่อน ตัวเดียวกันหรือเปล่า ทำไมไปเร็วแท้ เฮ้ย โอ้โห ชุบเพื่อนด้วยวะ ดาวหนึ่งนะ อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะอุ้ยรถไอติมมา ทุกคนครับรถไอติมมา รถไอติมมาจริงจังหวะนี้ อยู่ไหนอ่ะ หาคนไม่เจอไปไหนแล้วแป๊บเดียวเอง อ๋อหรือว่าตัวเมื่อกี้ที่ลงใหม่คนละตี้กันแล้วก็ยิงตัวนั้นตายไปแล้ว ใช่ปะ ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยเพื่อนตายวะ ชุบก่อน ไปครับเพื่อน ผมขออนุญาตไปแอร์ดรอปเหยียบนะ โหดูจัดจังหวะนี้ ดาวหนึ่ง ดาวสอง ข้างบนรถใครอ่ะ น่าจะตี้เดียวกันหรือเปล่า ผมเหยียบต่อก่อนนะ เสียงใครโดดอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่เสียงเพื่อน บ้านนี้ห้องน้ำมี ได้ยินนะ ผมได้ยินนะ ขอเหยียบก่อนเดี๋ยวเจอกันเพื่อน เอ ดับเบิลยู วาย วะ ดาว ซ้ำเลย เฮ้ย เพื่อนตายตรงไหนวะ ทำไมบ่อยแท้ แท่นเหรอ ผมไปไม่ได้วะ ขึ้นบนก็แล้วกัน ขอชุบก่อน ผมขอชุบก่อน เดี๋ยวไป ชุบได้สอง มา ผมสกาหนึ่งด้วยดิ ไม่ค่อยแรงด้วย เล่นยากแล้วผมว่าต้องขึ้นบนก่อน น่าจะโดนโถมมาผมอะ เจ็บหนึ่งนะ ฝั่งนู้นก็มีหนึ่ง ห้าสิบ เจ็บนะ แต่ไม่ดาว โอ้โห ตีเตรียมเลยว่ะทุกคน เจอปืนเจาะด้วย ดาวหนึ่ง ทางนี้มาแล้วนะ หนึ่งคน ขวามือมีหนึ่งเพื่อนขอซ้ำก่อนนะ ตัวซ้ายมือมีคนไปชุบได้ยัง ตัวใกล้มีหนึ่งเพื่อนไปไหนอะเนี่ย เสียงทางนี้นะ นี่ไง ดาว หูดีอยู่ หูดีอยู่ แต่ว่าตาไม่ดีนะ หูดีแต่ว่าตาไม่ดี มองไม่เห็นคนเลย ไอ้เพื่อนโดนอีกแล้วตรงไหนวะ ผมไม่รู้เพื่อนโดนตรงไหนอะ เพื่อนน่าจะลงเก็บศพนะ เอาจริงตรงนี้ศพของเต็มเลย ในเมืองก็จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลงกันเนี่ยผมไม่ค่อยอยากเล่นเลย ตอนท้ายวงอ่ะมันนัวเกิน นี่ไง มีจริงผมบอกแล้ว ดาวหนึ่งนะ ชุบก่อน เหลือหมดแล้วนะครับเพื่อนชุบไม่ได้แล้วนะ ชุบไม่ได้แล้ว โอ้โห หอแดงอีก เล่นโคตรยาก ลงกันเล่นยากมาก หอแดงมี ต้องมารับนอกวงก่อน นี่ไงเพื่อนโดน เอ็ม เจ็ดเก้า ด้วย เอ็ม เจ็ดเก้า มาช่วยแล้วครับเพื่อน ทันไหมเนี่ย เฮ้ย ใครวะ คนนี่หว่า ทางนี้น่าจะมี ผมได้ยินเสียงวิ่ง นี่ไง อันนี้ใครเนี่ย ดาวนะ สองเม็ด ข้างบนมี ดาว โอ้เพื่อนหอแดงเล่นยากอ่ะ ผมไม่ไปนะ เล่นยาก ขึ้นไม่ถูก ปล่อยดีกว่าเพื่อน เข้าวงดีกว่า ตรงนั้นมันเล่นยากเกิน หน้าผมก็มีนะ อันนี้ตี้ใครเนี่ย เฮ้ย เปิดความหวังของทีมด้วย ความหวังทีมมาทุกคน เราปล่อยดีปะ หรือว่าเราให้เขาไปต่อ ไปให้เขาชุบก็แล้วกัน เขาน่าจะเป็นคนเก็บแต้ม ไปครับ ใจดี ให้เขาชุบเพื่อนไปก่อน เขาใจถึงจัดอะ กดอันนี้เลยอะ เอาจริงโอกาสชุบแม่งมีน้อยมากเลยนะทุกคน ไอเปิดไอตาร่าเนี่ย โอกาสเกิดมีน้อยมาก เกิดโคตรช้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงดิ ใครยิงอะ ในเมืองมีนะครับเยอะเลย ดาวหนึ่ง ซ้ายมือก็มีบ้านไหนวะ โอเคน่าจะดูบ้านแล้ว ฟังจากเสียงน่าจะบ้านนี้นะ ไปไม่ได้วะทางนี้ มาแล้วจ้า ดาวหนึ่ง ซ้ำเลยครับเราไม่ปล่อยไว้ บ้านนี้มีนะเนี่ยเพื่อน โหหลายตัวเลย รับไม่ทันครับฝั่งนู้นยิงมา เล่นเหลี่ยมนี้ไม่ได้เล่นเหลี่ยมนี้ซวยแน่ น่าจะสองตัวบ้านนี้ผมว่า ผมโคบเพื่อนไม่ได้เลยวะ ถอยดีกว่าเพื่อนเล่นในวงนี้ว่ะ เข้าวงกันเข้าวงกัน ฝั่งนู้นมีรอโคบเต็มอ่ะ ทางผมมาหนึ่งวะ ดาว แดงแดง แดงแจ๋ เพื่อนชาร์จละ ต้องตามหน่อยปะจังหวะเนี้ยเฮ้ยเพื่อนหลัง ตาย ต้องตามหน่อยปะจังหวะเนี้ย เอ้าโอ้โหบั๊กเฉยอะไรวะ อยู่ไหนละข้างล่างโดดไปเมื่อกี้นี้ผมเห็น สวยครับ ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน ฝั่งนู้นมีไอวอลนะ น่าจะข้างหน้านี่ไงมีตัวหนึ่ง เจ็บนะ เจ็บมากอะเพื่อน น่าจะตายแล้ว ฝั่งนู้นยิงมา ดาว สวย ตัวหลังไอ้วอลขาวนะครับตัวท้าย ตายสวยครับ บวกสี่สิบนะเกมนี้ บวกเยอะจัง โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม ไปแล้วเด้อ